สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับป้าควรคนรักเกษตรคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แต่มาในแนวรูปแบบเหรียญโปรยทานเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ เพราะว่าสิเฮ็ดเหรียญโปรยทานทำบุญ ก็เลยถ่ายคลิปเหรียญโปรยทานเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าควรสิมาเฮ็ดในรูปแบบ ปานเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ มาถ่ายคลิปเพิ่น <laughs> ในรูปแบบชะลอมเนาะค่ะเนาะ ชะลอม ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ใส่เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอันนี้ไปแหน่ ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ มันอันใหญ่ หรือเฮาสิเอาในรูปแบบติดโบซื่อๆจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ถนัดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าชอบต่างกันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ป้าควรก็เฮ็ดประหยัดแหน่จักหน่อย เอาไหมพรมเฮ็ดเอาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ก็ได้ประหยัดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้ป้าควรสิมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเบิ่งใส่โบ อยากงามจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เอาโบมาตกแต่ง อันนี้คือแนวตกแต่งเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์เฮาก็สิมีเหรียญ เหลือแต่เหรียญบาทพี่น้อง แล้วก็สิมีริบบิ้นสองสีเนาะค่ะพี่น้อง มีแม็ก กาวสองหน้า แล้วก็กรรไกรเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ในการเฮ็ด เอ่อ เหรียญโปรยทานในรูปแบบชะลอมเนาะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดหลายหลากหมากลายเนาะค่ะพี่น้อง มีกระเป๋าแหน่ มีอิหยังแหน่สารพัด เขาเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ กระเป๋าใหญ่กระเป๋าน้อยก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ละคลิปละคลิป เป็นรูปแบบกระเป๋าแหน่ เป็นรูปแบบอิหยังบุนั่นบังอึ นี่ก็เอิ้นอิหยังดอกพี่น้องบ่ฮู้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆหลายหมากหลายลายหลายหลากหมากสีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ตัวนี้สิเฮ็ดชะลอมให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะของสาวตุ๊กเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ชำนาญปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีริบบิ้น ริบบิ้นก็ใส่ยาวสองเส้น กลางสี่เส้นแล้วก็สั้นสี่เส้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ของสาวตุ๊กเฮ็ด เพราะว่ามันเป็นงานบวชเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง สีจังสีเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ในรูปแบบชะลอมเนาะค่ะเนาะ ก็กำลังหัดเฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง สั้นเส้นหนึ่ง สั้นสอดยาวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ยาวสอดสั้น แล้วก็ก้าง ก้าง ไปคัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันชำนาญปานใดเนาะค่ะพี่น้องก็หัดเฮ็ด สอดหูก็บ่ถือแล้วเด้อบาด
ลมเลยนะ
สอดคัดกันไปคัดกันมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องสลับ สลับกลางสลับสันสลับกลางสลับสันไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่เปิดพัดลมก็ฮ้อนเอาเอาพู้นพี่น้องเอ้ย ก็สิสันซบอีกเนาะค่ะพี่น้องก็ดึงยาวมาจักหน่อย แล้วก็เอากางมาซบอีกเนาะค่ะพี่น้องสลับไปสลับมา ให้มันครบสี่เส้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ฐานยาวมีแค่สองเส้นเนาะค่ะเนาะ จับบ่ค่อยอยู่ปานใด
เห็นบ่
อืม แล้วก็สอดด้วยก้างอีกเนาะค่ะพี่น้อง สอดด้วยก้างอีก เอาอย่ายกขึ้นสูงเลยแม่ละบ่ยกกล้องนำก็บ่ทัน
เด้
ก็สิมีก้าวไอ้ก้างสี่เส้นเนาะค่ะเนาะสอดสลับกับสัน แต่ด้านยาวเป็นฐาน ฐานปักไว้เลย ก้างแล้วก็ตามด้วยสันอีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ใส่สันอีกเนาะค่ะเนาะ สันแล้วก็ดึงหัวส่วนอันยาวออกมาจักหน่อย แล้วก็สลับด้วยก้าง ไปให้มันครบสี่เส้นเนาะค่ะพี่น้อง สอดก็บ่ถือ ฮ้อนเด้อบาดนี้ปิดพัดลม คันบ่ปิดก็ปลิว ไปอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สลับโดยสัน สันซบยาวพี่น้อง ดึงมาจักหน่อย แล้วก็ใส่เนี้ยใส่ก้าง ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กลางขั้นตอนสุดท้าย เราก็สิได้โง่ประกอบกันละบัดนี้ มาดึงไหล่ให้มันเสมอกันเนาะค่ะพี่น้อง ดึงไหล่ให้มันเสมอกันแล้วเราจังค่อยประกอบกันเนาะค่ะเนาะตีโค้งขึ้นมา ไหล่มันก็สิได้ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ตีโค้งขึ้นมาบัดนี้ จัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็เราก็ตีโค้งขึ้นมา สอดผ่านเนาะค่ะพี่น้อง สนสอด สอดคัดไว้เนาะค่ะพี่น้องใส่นิ้วชี้แง้เข้าไปแล้วก็กด ให้มันเสมอเนาะค่ะพี่น้อง อ้าบางอย่างหอนเลยบานนี้ ก็สิเป็นรูปแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เสียงพัดลมแม่
เหาะ เหาะบ่มี
เสียงพัด
แรงละเหาะเฒ่า
ส่งเสียงพัดลมหัวข้าง สอดไปเรื่อยๆตามแนวเนาะค่ะเนาะตามแนวนอน ให้สอดไปประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องสอดไปเรื่อยๆจนกว่าเกือบหมดพุ่นละ สอดเบาๆเนาะค่ะเนาะจัดระเบียบให้มันเสมอกันสองด้านแล้วก็ ค่อยสอดไปเรื่อยๆจังซี่เนาะค่ะเนาะตามแนวนอน เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดด้านสั้นออกเนาะค่ะพี่น้อง ตัดแต่งทรง จังค่อยนำเหรียญไปใส่ สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้รูปทรงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้เราก็สิปิดปิดตูดปิดก้นปิดดากมันเนาะค่ะพี่น้อง อ่าดึงออกมาสีมุมสีแก่อย่างสีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ไป ไปแล้วก็ใส่อันสุดท้ายนี่สอดสอดปิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็จัดก้นให้มันเสมอเนาะค่ะพี่น้องดึงให้มันเสมอ ดึงให้เสมอแล้วเราจังค่อย สอดขึ้นด้านบนเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้สิเฮ็ดแบบรูปแบบเอาเหรียญเข้าข้างในเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเอาเหรียญปิดก้นคือปิดก้นเนี่ยมันสิใช้เวลาโดน แล้วก็สอดขึ้นด้านบนเนาะค่ะพี่น้องเก็บ สอดเก็บ สอดให้ครบสี่สี่แก่เนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะค่อยนำเหรียญเข้าไปใส่ สอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ให้มันครบทุกด้านเราจะค่อยนำเหรียญเข้าไปใส่ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ แล้วแล้วแบบนี้เนาะค่ะเนาะเราก็นำเหรียญเข้าไปใส่ตัวนี้สิเป็นเหรียญหาเนาะค่ะเนาะพี่น้องมันจะค่อยบ่หลุด แต่เหรียญบาทเราต้องสานก้น เราก็สิทำ ตกแต่งให้มันเป็นรูปชะลอมเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายตอนจบพี่น้อง ส่ำนี้ก็สวยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เสียงพัดลมวุ่นๆเหมือนยางแห้งเลยนี่
เขาว่าหัวมันตีทอง
แสดงว่าตัวนี้มันเป็นเส้นกลาง เอาลายหลากมากสีลายรูปแบบ เราก็ใส่แม็กติดเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิออกมาในรูปแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่กรรไกรตัดตกแต่ง เท่านั้นก็เป็นอันว่า เรียบร้อยยังยังติดโบอีก กรรไกรแต่งลาย แปะกาวสองหน้าติดเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องเราก็ใส่โบ ตกแต่งให้มันสวยงาม แล้วแต่ชอบแบบใดเนาะครับน้องพี่น้อง ใส่อันนี้ก็ได้ ส่ำนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากมาย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ